วันนี้ให้น้องมารื้อไม้ออกให้นะคะกลัวน้องไม่มีงานทำวัดซ่านอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนรื้อออกเพราะว่าตรงนี้จะมาทำเป็นหนานผักนี้ก็เป็นต้นกระเจียวนะให้น้องขุดออกเลยเดี๋ยวเอาไปปลูกที่นาวิธีรดน้ำผักของน้องชายค่ะพอแว่นทำงานในบ้านเสร็จแล้วแว่นก็มาช่วยน้องชายขุดแปลงผักขุดไว้ก่อนนะวันหน้าค่อยมาปลูกอ๋อเดี๋ยวนี้เรากลายเป็นผู้ช่วยไปแล้วเหรอเนี่ยงานของน้องชายวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะส่วนงานของแว่นนะยังไม่เสร็จแว่นจะมาทำส้มปลาตองต่อแว่นซื้อแบบเป็นเนื้อมาครึ่งกิโลก็ให้สามีเอาไปปั่นให้ก่อนแล้วก็มาตำอีกทีนึงให้มันเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อยปลาตองส่วนมากเนี่ยก้างมันจะเยอะมากส่วนมากนะเขาก็จะเอามาทำส้มปลาแหนมปลาเอาไปทำลาบว่าถ้าเอาไปย่างเนี่ยโอ้โหก้างเพียบว่าแว่นก็เพิ่งรู้นะว่าปลากายนะมันคือปลาตองซื้อแหนมกินที่ไทยอ่ะเขาบอกว่าแหนมปลากายแว่นก็ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรพอไป
ที่ ผัก วิ ค่ะ ผัก ออก พอ ตำ มาก เพราะ แต่ เคย แต่
search ดูอ่ะมันคือปลาเดียวกันปลาครึ่งกิโลแว่นจะใส่เกลือ15กรัมกระเทียม50กรัมก็ข้าวเหนียวอีก50กรัมข้าวเหนียวนี่ต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะนี่ราคาแว่นก็จะตำทุกอย่างรวมกันอย่างนี้เลยหรือจะคนเอาก็ได้นะคะจะไม่ใส่ชูรสนะคะแว่นกลัวมันเหม็นไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยเมนูหนึ่งเนี่ยมีหลายสูตรมากแต่ว่าแว่นนะทำผิดสูตรไปนิดนึงแม่บอกว่าใบตองเนี่ยให้ห่อแบบสดๆเลยถ้าทำส้มปลาแต่ว่าแว่นก็กลัวมันแตกไงแว่นก็นำไปต้มก่อนจ้าวิธีต้มนี่คือก็โอเคนะทุกคนมันง่ายดีแล้วมันก็เร็วด้วยเพราะว่าถ้าทำข้าวต้มน่ะต้องนำไปเผานำไปต้มอย่างนี้ก่อนว่าทำแหนมปลาน่ะต้องใช้ใบตองแบบสดๆเลยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนำใบตองไปเช็ดก่อนให้แห้งเลยแต่ละเมนูกว่าจะเสร็จเนี่ยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะว่าแต่ก่อนตอนที่อยู่นานนะทำนานกว่านี้เนื่องจากว่าอุปกรณ์ในการทำกับข้าวนะมันต่างกันค่ะบ้านก็จะสะดวกกว่ามีอุปกรณ์ทำครัวครบก็เลยว่องไวกว่าทุกคนห่อเสร็จแล้วห่อแรกดูกันนะว่าเราจะได้กี่ห่อเวลาทำกับข้าวนะทุกคนทำน้อยก็ไม่ค่อยเป็นหรอกทำแหนมปลาแว่นก็จะแบ่งให้น้องกับแม่ไปกินด้วยทำเป็นทุกอย่างนะคะแต่ว่าอร่อยหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนึงถูกสูตรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเขาเรียกว่าทำไม่เป็นเพราะว่าบางอย่างก็กินได้บางอย่างก็กินบ่ได้
กัน กลับ และ คำ แว่น พอ แต่ อ๋อวิ เพราะ แต่ แต่ ทำ แต่ นี่ อยู่ มี มี มา และ แว่น แล้วก็ นะ ห่อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานับดูว่าได้กี่ห่อค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาร้อยใส่เสื้อก่อนนี่ห้อยแบบนี้เลยค่ะนับดูแล้วได้12อัน
นะ แล้วก็
เปิดดูข้างในนะมีเนื้อล้วนๆนะใส่เปิดออกมามีแต่ใบตองก็จะทิ้งไว้นี่สัก
ไม่ แล้วก็
2-3 วันวันผ่านไปมาดูมันก็มีน้ำออกมาอย่างนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าไม่เหม็นนะสูตรนี้โอเคเลยไว้
สอง ทิ้ง
3-4 วันนะทุกคนเปรี้ยวพอดีกินเลย
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ